อ้าวสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลวิสัยบ้านเฮาครับ วันนี้วันเสาร์นะครับพามาเดินตลาดนัดไทยลาวจ้า ไม่ได้มาอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับพี่น้อง หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับคือเก่าจ้ะ อืม อืมลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาใหม่ๆ สวัสดีครับ
ติดตามตลอด
ขอบคุณนะครับพี่ได้ยังกินครับ
หลายอยู่
จ้า <laughs> จ้าขอบคุณครับฝากฝากเมือง นี่พี่น้องแฟนเพจเฮา ได้ทักทายกันเมื่อนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับพี่น้องอากาศเย็นแล้วนะครับบ่มีแดดแล้วเนาะเมื่อนี้ครึมๆแน่นะครับ เออบ่ได้เช็คว่าจากองศาน่าจะประมาณยี่สิบสองอยู่นะครับ คิดว่านะยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามองศานี่แหละนะครับอ้าว ลองเมืองว่ามีอย่างแน่เนาะวันนี้วันเสาร์ก็จะคึกคักแน่นะครับเป็นวันหยุดต้นเดือนน้ำแล้วก็ อ่า บ่มีแดดน้ำนี่อากาศดีนะครับคนได้ตะกร้าใหญ่มาเอาของ อ่า นี่นี่นี่มีกระติบข้าวงามๆกระติบข้าวสวยๆนี่นะครับ แต่ว่าปลาทูเป็นแต่แซ่บ อืมปลาทูบ่แพงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาซื้อปลาทู อ่า <laughs> อ่า วันนี้ออกมาเช้านะจากหน่อยเดี๋ยวจะไปงานนะครับ มีงาน อ่าของคุณตาของอ้อนะของเพื่อนอ้ออยู่โซ่พิสัยนะครับ ก็เลยออกมาแต่เช้าแน่เนาะเดี๋ยวจะเดินทางกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องในเมืองก่อนเนาะว่า ตลาดนัดบ้านเฮามีอย่างแน่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็น เอ่อเสื้อกันหนาวนะครับ เออเริ่มมาแล้วเสื้อกันหนาว อืมเพราะมันจะเย็นแล้วล่ะ เริ่มเริ่มเริ่มมือมือนี่มืออื่นนี่แหละนะครับ เห็นบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดนะครับ จะเริ่ม อากาศ เย็นขึ้น นะ อืม เปล่าเย็บเอง <coughs> อืมคนมุงอย่างกัน <laughs> อ๋ออันนี้ตัวละหนึ่งร้อยชุดใหม่นะครับ เออล้างสต็อก อ๋ออ๋ออ๋อบ่แพงบ่แพงพี่น้องเออคืออยู่คืออยู่ ตัวละหนึ่งร้อยจ้าเสื้อกันหนาวเด็กนะครับนี่ ของใหม่ด้วย เออ นี่นะใกล้ๆเลยวัดไทยมาหน่อยนึงนะครับ พี่น้องมาเมืองเอานี่ เออ สวยๆสวยๆตัวละหนึ่งร้อยนะจ๊ะตัวละหนึ่งร้อยของเด็กน้อยเด็กใหญ่นี่ ค่อยมาเลือกเอาเด้อทางนี้ก็ห้าสิบบาทผ้าล่มกันลม ตัวละห้าสิบนี่ของผู้ใหญ่โอ้ก็จะได้อยู่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่อ๋อของเด็กโต อ๋อ โอ้ห้าสิบบาทก็พอซื้ออยู่ ใส่คลุมเด็กน้อยไปโรงเรียนนี่นะครับ อ่ะ มาดูกันได้จะเลยว่าไทยมานิดนึงนะครับนี่มีทั้งกางเกงทั้งเสื้อตา โอ้ผ้าพันคอสามสิบห้าบาท จ้ะ ผ้าไหมลาวสวยๆนะครับนี่ผ้าไหมลาว อืม เออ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  ไม่แพงไม่แพง อืม อ๋อสวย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 ๆอ๋อเดี๋ยวเราซื้ออันนี้เพิ่มก่อน หนึ่งกะทิ เอาแหนมชุดหนึ่งครับ แหนมหนึ่งชุด อ๋อเป็นเป็น เป็นสาขาของแม่อุ่มนะครับลูกสาวแม่อุ่ม <laughs> เพราะไปไปซื้ออยู่เพื่อนเพื่อนบอกอยู่ว่าอืม ลูกสาวขายอยู่นี่น้ำนะครับนี่ เอ้าแล้วทำมือธรรมดาขายอยู่ใส่พี่ได้เห็นป่ะครับ
แม่เฮ็ดยวนงามจัด
อ๋อแต่ว่าพี่มาขายแต่ตลาดนัดอ๋ออาคารกับสาวจ้า
แต่จะมีหมี่กะทิเพิ่ม
อืมจ้า อ๋อนี่มันไม่มีกะทิครับนี่แซ่บๆนี่แหนมนี่แหนมหนึ่งชุด เดี๋ยวเราจะเฝ้าไปโอ้บอกม่วงโลละยี่สิบถูกถูกถูก เออช่วงนี้ผลไม้บางอย่างก็ถูกนะครับถูกหลายอีหลี อืม โอ้ยี่สิบบาทเอาโลหนึ่งนะจ้า มามามาเลือกเลย อ๋อ อืมหาหน่อยแข็งแข็งนะ มันอ่อนมันนิ่มไป มาหลายมือ <laughs> มาหลายมือ เออต้องเลือกเอานะครับ อ่ะ โลบอโลบอ โลหนึ่งโลหนึ่ง จ้า อ่าแถมเกลือด้วยนี่นะครับสาบาทเอ้ย นี่แบบงงไปกิน นี่ย่างเล่นๆนะนี่รีบๆนะเนี่ย เอาเอาเอา ไปนู่นต่อไปนู่นต่อ เพราะว่า ทางนี้ขายขนมครกนะครับนี่ขนมครกขนมครก ขนมครกโบราณ เอา บ่ได้ไปฮอดพุ่นเด้อนะครับขอย้อนกลับ เพราะมีธุระอยู่ <coughs> โอ้แห้วแห้วแห้วเออบ่เห็นตั้งโดนนะครับ
นึ่งบ่จ้ะ
อืมแห้ว
กินแล้วแห้ว
อืม แห้วแห้วเออเออหมกแห้วหมกแห้วถุงละสามบาทจ้าเดี๋ยวนะ อะโวคาโดโลละร้อยอันนี้หกสิบเจ็ดสิบโอ้ผลไม้บ่แพง ผลไม้ก็ บางอย่างอยู่อ่าเมืองไทยบางอย่างก็มาจากเวียดนามนะครับพี่น้องช่วงนี้ผลไม้เวียดนามจะออกเยอะนะครับนี่มา มีอะไรสมุนไพรหน้าทิพย์ จ้า แก้ปวดแก้เมื่อย <coughs> อืม อันนี้มีหมอนมีหมอน เอ๊ะร้านไหน นี่มีเสื้อมือสองสวยๆนะครับอ่ะ ไปทางพุ่นก่อน ใหญ่มากเลยโอ้ไปหามาจะใส่ตัวใหญ่ๆ
อ่าตัวใหญ่ๆแซ่บๆมันๆดีนี่ จ้ะ
โลละสี่สิบบาทนะครับโอ้
มันๆเขาเจ้าก็ซื้อ แม่ขายห้าสิบพุ่นแหล้วลังมือ
จ้า
จ้ะนี่
อืมนี่ตัวใหญ่ๆ
มันนอนยังวะมันละบ่ตื่น
โอ้โบมันนอนมันทับกันหลาย
<laughs> แม่ล่างมัน จ้า เนี่ย
อืมปูตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
มันตีบ่ตีงแล้วตัวไก่มันบ่ได้เดือด
นี่ อลังการ ปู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  มาดูมาดู <laughs> มาเจออะไรน่าสนใจนี่นกนะจ๊ะนกกระจิบนกกินข้าวจ้ะนกกระจิบเออมันมาเป็นพวงแล้วไม่รู้ขายจานเท่าไหร่นะครับจานเท่าไหร่จ้านกกระจิบนี่ อืมแม่ค้าหาเงินทอนอยู่นะครับนี่นี่มันหำอีโม่มานี่ เออนี่นะครับ
ไม่เอาแต่มันหวะ
<laughs> แต่ท้ายนกนะครับจ้า ท้ายนกน้อย
พ่อขอขาดคนมีสี่สิบบาท
<laughs> เอาไม่ค่อยเห็นเอานกจานเท่าไหร่ครับนี่
จานละห้าสิบ
จานละห้าสิบบาทโอ้ไม่ค่อยได้เห็นมาขาย จ้า อ่า
เพิ่นมากินเขาวเขาเจ้าก็เลยเปลี่ยนด่างไปดักเอา
จ้า
นี่ซื้อแล้วเพิ่นมาขายได้ฮะ
อ๋อ
ได้พวงละห้าบาท
เอามาเท่าไหร่มาละสามบาทหรือเปล่า
โอ้มาเอาเนี่ย
อืม <laughs> ตอนอีกจ้าขอบคุณครับ
โทษโทษโทษขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่นกไม่นกมาเจอขนม นี่ข้าวเหนียวสังขยา เอาก็เออเออเออนี่ครับ ห่อละสิบบาทนะคะแซ่บๆเออเออว่าได้กินโดนละ อ่าสองห่อนะครับ อืมนี่เป็นเห็ดสมัยเป็นแซ่บ นี่นะครับข้าวเหนียวข้าวเหนียว จ้า อืมครับ เออ แซ่บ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  อ่ะ มา <laughs> อ๋อคนหลายคนหลาย